สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวไพ่นะคะที่เพิ่งได้มาจากเพจ PinkLadyTarot ค่ะ ชื่อไพ่ Comfort and Clarity นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่หนึ่งสำรับนี้นะคะ ก็จะมี 50 ใบ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันค่ะ ว่าแต่ละใบมีความหมายยังไงบ้าง ใบที่ 1 เดินไปเรื่อยๆ ไม่นานจะถึงจุดหมาย 2 มีความสุขที่โหยหา อีกไม่ช้าจะได้ริมรส ใบที่ 3 ค่ะ ปล่อยให้ฝนตกก่อน แล้วฟ้าหลังฝนจะสดใส ชอบ artwork ของเขามากๆเลยค่ะ มีความสดใส มินิมอล นิดนึง 4 ความรักที่ดีต่อใจจะกลายเป็นจริงในเร็ววัน 5 เงินจะมาหาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง 6 คนไกลที่รอคอยจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้ ใบที่ 7 ค่ะ ที่ปรึกษาที่ดีจะปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า น่ารักมากๆเลยค่ะ ชอบคนนี้มาก 8 คำตอบที่ต้องการจะมาเมื่อหยุดคิดถึงมัน ทุกคนเห็นภาพไหมคะ เหมือนเป็นผู้หญิงคนนี้นั่งพักสงบใจอยู่ข้างหน้าบ่อน้ำเนาะ ข้างหลังก็เป็นบ้าน พอมองภาพนี้แล้วรู้สึกว่าสงบใจจริงๆด้วย ดูเย็นๆ ใบที่ 9 ค่ะ การสูญเสียครั้งนี้จะถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่ดีกว่า ใบที่ 10 ทางที่ไม่มีใครไปไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ 11 คนรักที่หายไปจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง 12 สิ่งที่ตามหาอาจอยู่ใกล้มากกว่าที่คิด ใบที่ 13 นะคะ อย่ากังวลไปเอง มันจะดีกว่าที่คิดเอาไว้มาก 14 ลงมือทำได้เลย อย่ามัวแต่คิดเยอะจนเกินไป ใบที่ 15 ค่ะ คำแนะนำจากผู้ใหญ่จะช่วยให้แก้ไขปัญหาได้ 16 เพื่อนเก่าในอดีตจะกลับมาพร้อมกับข่าวดี รูปภาพสวยมากๆเลยค่ะ ใบที่ 17 ถ้าย้อนกลับทางเดิม ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบเดิม เหมือนเราอยู่ในเขาวงกตเนาะ ใบที่ 18 ความทุ่มเทในวันนี้จะให้ผลที่ดีในวันข้างหน้า น้องหมูน่ารักมากๆเลยค่ะ ข้างบนน้องหมูเหมือนแบบเป็นเงินทองเนาะ ใบที่ 19 เป็นตัวของตัวเอง เราจะเจอคนที่จริงใจ เหมือนเขาพยายามบอกว่าให้เราถอดหน้ากากออกมาเนาะ ใบที่ 10 ยอมรับความจริงสักที ปัญหานี้จึงจะจบลงได้ ใบที่ 21 ความเจ็บชั่วคราว เพื่อตาสว่างอย่างถาวร เหมือนเราต้องเจ็บก่อน เพื่อให้เราเห็นคำตอบที่แท้จริงตรงหน้า 22 ดูแลใจตัวเองให้ดี แล้วปัญหานี้จะแก้ไขตัวมันเอง 23 ถ้ามันยากขนาดนั้นก็อย่าดันทุรังไปต่อเลย เหมือนไปต่อก็เป็นกำแพงเป็นทางตันอยู่ดี 24 ค่ะ ไปหาโอกาสก่อน อย่ารอให้โอกาสเข้ามาหา 25 อย่าคิดมากไป เรื่องนี้แก้ไขง่ายกว่าที่คิด ใบที่ 16 อย่าสนใจคนอื่น เสียเวลาค้นหาตัวเองเปล่าๆ 27 คิดทบทวนให้ดี สิ่งที่คุ้มค่าหรือไม่ เหมือนไพ่พยายามจะบอกว่าให้ลองดูนะ ทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของเราไหม มันคุ้มค่ากับแรงกายแรงใจหรือเปล่า 28 โอกาสทองจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง 29 ค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พัก อย่าทรมานตัวเองขนาดนั้น 30 โชคดีจะมาในเวลาที่นึกไม่ถึง ภาพสวยมากๆเลยค่ะ มีความแบบอารมณ์ยุโรปนิดๆ 31 การรอคอยนี้มีรางวัลอยู่ปลายทาง 32 ขีดจำกัดจะหายไป ถ้าตัดสินใจเริ่มต้นลงมือทำ 33 ค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆ อย่าเพิ่งรีบชิงคิดลบไปก่อน 34 พักตรงนี้ก่อน เหมือนพักตรงนี้สักนิด ใช้เวลาคิดทบทวนก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะ นี่เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก 35 ปล่อยวางไปก่อน เราจะดีเองในภายหลัง เหมือน go with the flow ค่ะ 39 สถานการณ์นี้คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีกว่า 37 หนทางนี้จะราบรื่น ไม่มีอะไรต้องกังวลทั้งนั้น 38 จงเผชิญความกลัว อย่ามัวลังเลใจอยู่เลย 39 ค่ะ ทบทวนดูช้าๆอีกที อย่าเพิ่งรีบร้อนมากเกินไป 40 จิตใจที่เมตตาจะนำพาโชคดีมาให้ 41 ปัญหาอยู่ที่คนอื่น จงปล่อยมันไว้กับคนคนนั้น อย่าเอาปัญหาของเขามาใส่กับตัวเองเนาะ 42 มองตัวเองตามความจริง เราจะเห็นสิ่งที่ต้องแก้ไข เหมือนไพ่ใบนี้พยายามจะบอกว่า อยากให้กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง 43 จงฟังเสียงตัวเองให้มากกว่าเสียงของคนอื่น 44 ยอมรับความรู้สึกนี้ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง 45 การกระทำเล็กๆ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์เนาะ เล่นต่อจุดไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ปลายทาง 46 ถ้าอยากได้สิ่งใหม่ก็ต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำ กล้าออกไปผจญภัย 47 สิ่งที่ต้องการในใจยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด 48 กล้าสื่อสารออกไปแล้วจะได้สิ่งที่ต้องการ 49 อีกไม่กี่วันข้างหน้าปัญหาจะมีทางออกค่ะ 50 เส้นทางใหม่จะมา ขอแค่กล้าก้าวขาออกไป ถ้าใครอยากเลือกเลขไหนให้ลองเลือกเลขในใจดูนะคะ 1 ถึง 50 ตอนนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดู ต้องเจ็บชั่วคราวเพื่อตาสว่างอย่างถาวร เหมือนสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันอาจจะทำให้เราเสียน้ำตาเจ็บปวดบ้าง แต่หลังจากสถานการณ์นี้จบลงเราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้น ความรักที่ดีต่อใจจะกลายเป็นจริงในเร็ววันนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เลข 4 ด้วยสวยมากเลย เหมือนถ้าใครบางคนกำลังตามหาความรักอยู่ ความรักที่ดีจะเข้ามาหาคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราสงสัยขอให้ปล่อยวางไปก่อนเนาะ แล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในเวลาที่เราพร้อมเองค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในจักรวาลเข้าไว้นะคะ